ค่ะนะคะ อันนี้คือขอเลือกนะคะทีนี้ขอคืนเนี่ย
ครับ อืม
จะเงื่อนไขว่าต้องเกิดเหตุการณ์ทางวิกฤตเศรษฐกิจนะคะ หรือว่าเหตุการณ์ที่ทำให้ผู้ประกันตนมีความเดือดร้อน ต้องจำเป็นเป็นการใช้เงินในการดำรงชีวิตอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม ครับ
ไม่ใช่ว่าให้ทุกคนทั่วประเทศก็อาจจะประกาศว่าจังหวัดเนี้ยเกิดเหตุการณ์นู้นเหตุการณ์นี้น้ำท่วม หรือว่าเกิดโรคระบาดใหญ่ในจังหวัดนี้จังหวัดนี้เราก็จะมีประกาศออกไปว่าขอ
อืม
จังหวัดเนี้ยผู้ประกันตนขอคืนใช้ได้บางส่วน
ครับ
ค่ะ
เราจะเอาไปใช้ในการประกอบ ใช้ในการดำรงชีพนะคะ อันเนี้ยเขาสามารถเอาขอได้บางส่วน
อืม
โดยที่ต้องมีเงื่อนไขจากของเราว่าขอไปแล้วเขาจะต้องโดนหักตอนที่เขารับบำนาญชราภาพถ้าเขาไม่คืน แต่ถ้าเขาอยากรับบำนาญชราภาพเต็มอัตราเขาต้องคืนในส่วนที่เขาขอไป แล้วเราก็จะมีหักเงินที่ว่าเราเสียโอกาสในการนำเงินไปลงทุน
ค่ะ
ก็จะมีหักตรงนี้ด้วยอะค่ะ